ส่งความสุขกันดีกว่าไหมน้องไบรท์
ค่ะ
แคมเปญส่งความสุขให้น้องที่ส่งต่อความสุขให้น้องที่ Power Buy คืออะไร
ในโอกาสปีใหม่นี้ Power Buy เขาเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสทางการศึกษา แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเยาวชนไทย ในเขตพื้นที่ห่างไกลนะคะ กับแคมเปญนี้ส่งต่อความสุขให้น้องที่ Power Buy ค่ะ เชิญชวนร่วมบริจาคเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ยังสภาพดี รับคูปองส่วนลดตามน้ำหนักเครื่องใช้ไฟฟ้า สูงสุดคือ 1,069 บาท เพื่อแทนคำขอบคุณค่ะ
ครับ
Power Buy เขาจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเหล่านี้ไปเพิ่มมูลค่านะคะ เพื่อที่จะเอาเงินที่ได้ทั้งหมด แล้วก็จะสมทบทุนจากทาง Power Buy เองด้วยเนี่ยไปมอบเป็นทุนการศึกษา แล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆที่ขาดแคลนในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล
นี่
ผ่านโครงการ Million Gifts Million Smiles โดยกลุ่ม Central ค่ะ
ร่วมกันเติมเต็มความฝันความสุข มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องๆใช่ไหม
ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 8 มกราเลยนะคะ คุณผู้ชมไปได้ที่ร้าน Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือการส่งต่อความสุข
ค่ะ
เครื่องไฟฟ้าเก่าเนี่ย
ที่ยังสภาพดี
เอาไปเพิ่มมูลค่า
เขาก็จะให้คูปองส่วนลดเราตามน้ำหนักเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
นั่น
สูงสุดคือ 1,069 บาท
โอ้ท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นโครงการดีๆที่น่าจะสนับสนุนนะจริงๆแล้วไหนๆท่านผู้ชม